เข้าไปคบกันตอนไหน แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาก็จะเห็นมีข่าวคราวระแคะระคายมาตลอดสำหรับการคบหากันของสองคนนี้นะคะ ปรากฏล่าสุดนี้ต้นสังกัดของทั้งคู่ ยืนยันแล้วว่าจะเข้าสู่พิธีวิวาห์วันที่ 31 ตุลาคมนี้ สาวๆอย่าเพิ่งอกหักกันไปนะคะ ลองฟังเรื่องราวที่น่ายินดีของทั้งคู่กันก่อนค่ะ ทางต้นสังกัดอยากจะขอร้องให้ทุกคนได้เข้าใจข่าวการแต่งงานที่ประกาศอย่างกระทันหันนี้ด้วย
พอข่าวนี้แพร่สะพัดออกไปแน่นอนว่าสร้างความตกใจให้กับผู้คนโดยเฉพาะบรรดาแฟนคลับค่ะ เพราะว่าไม่มีใครรู้ล่วงหน้ามาก่อนเลยว่าทั้งคู่เนี่ยไปคบหากันตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ก็มีข่าวซุบซิบเล็ดลอดออกมาเป็นระยะนะคะว่าพระเอกกับนางเอกในจอซีรีส์เนี่ยแอบปลูกต้นรักนอกจอกันเท่านั้นไม่พอค่ะ ก็มีภาพหลุดของทั้งสองคนออกมาเป็นระยะระยะให้แฟนๆสงสัย ตั้งแต่การใส่ของคู่กันด้วยสร้อยข้อมือคู่ก็มี หมวกคู่ก็มีแล้วก็เสื้อโค้ทคู่ด้วย
โอ้ยอันนี้ยังแค่ยิบย่อยนะคุณปิยวัน มีกระแสข่าวมาอีกค่ะว่าทั้งคู่เนี่ยเคยบินไปกินข้าวกันไกลถึงที่สหรัฐ แล้วก็บ่อยครั้งที่จะใช้เวลาร่วมกันในต่างประเทศค่ะ ซึ่งในที่สุดเนี่ยพอความจริงมันปรากฏออกมาก่อนจะที่ความจริงจะปรากฏเนี่ยคือคนสนิทของทั้งคู่ก็ออกมาบอกกับทางสำนักข่าวนะคะ
ค่ะ
บอกว่าคือทั้งคู่เนี่ยเขาไม่ได้ว่าจะปิดบังความสัมพันธ์อะไร เวลาที่ถูกถามจากคนที่ไว้ใจก็คือจะตอบแบบเป็นกลางๆ ไม่ได้ยอมรับตรงๆ แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธ